สวัสดีครับ นี่คือของที่หาได้จากในดินนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรอสอนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้านะครับแล้วส่วนนี้ อันนี้จะเป็นเหรียญอัดนะครับ อันนี้จะเป็นเงินห้าง อันนี้สตังค์ลู่ อันนี้สตังค์ลู่สอง พ่อสอนะครับ อันนี้รอสอ อันนี้รอสออันนี้พ่อสอนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็ไฟโบราณ อันนี้แหวนโบราณนะครับอันนี้แหนบ อันนี้เงินบาทตาแผ่นดินเอ้ยเงินบาทตาแผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วนี่นะครับ คัดแล้วใส่พด รอสอหนึ่งสองสองนะครับเดี๋ยวนี้หนึ่งสองสอง ครับ โอเค อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ โอเคครับ อันอยู่ข้างในบ้านก็ยังมีอีกนะครับ หลาย โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมฝากช่องน้ำนะครับผมนักล่าสมบัติเมืองมหาครับ